ไม่ถอดหมวกเหรอ
อืม ลืมอ่ะ อืม ชิลเหมือนกันเนาะ กลับบ้านมา2 ทุ่มนี่เงียบหมดเลย รู้ป่ะ2 ทุ่มกรุงเทพมีรถติดอยู่เลยอะ กว่าจะกลับบ้านอาบน้ำนอนนุ่นตี 1ตี 2
งั้นก็งี้ดิย่า ย่าก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านเราดิ ที่วันนั้นที่แม่ถามเรื่องแต่งงานน่ะ แล้ว ย่ากังวลว่า ทีอาจจะยังไม่พร้อม จริงๆทีพร้อมนะ ทีไม่ติดขัดอะไรเลย
แต่ว่าเรา ยังไม่พร้อมอะดิ คือตอนนี้เรากำลังสนุกกับงานมากๆ แล้วแบรนด์ที่เราทำกับเพื่อนมันก็กำลังจะไปได้ดีมากๆ แต่ที่อย่าไปคิดมากเลย
อืม
ให้เวลาหน่อยแล้วกัน
อืม ได้ดิ นานแค่ไหนทีก็รอ
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกย่า ย่ารู้ไหม ว่า ชีวิตทีเนี่ย มีแค่ย่ากับแม่นะ การที่ลูกกำพร้าแบบทีโตขึ้นมาได้โดยที่ไม่ได้เสียผู้เสียคนไปก่อนเนี่ย จริงๆมันก็เป็นเพราะว่า มีย่านะที่คอยเป็นกำลังใจให้ทีมาโดยตลอด
เราเหรอ
เพราะฉะนั้น ยังไง ทีก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆย่าอย่างนี้ไปตลอดเลย ทีรักย่านะ อย่าเพิ่งทิ้งทีไปไหนนะ
อืม
ชอบไหม
หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็ยังคง รักเธอ จดและจำวันเดิมๆช่วงเวลาที่มีเธอยังฝังใจ ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรง